การบอกกล่าวอย่างตรงไปตรงมาโดยที่ยังไม่ได้รับความเชื่อถือจากบุคคลอื่น อาจทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเราใส่ร้ายป้ายสีเขา ขงจื๊อกล่าวไว้ว่าผู้ใดบุ่มบ่ามเสนอความคิดเห็นโดยไม่ได้สังเกตสีหน้าท่าทางของอีกฝ่ายหนึ่ง ผู้นั้นก็ไม่แตกต่างจากคนตาบอด สวัสดีครับ พบกับผมหมวดนิพนธ์วันนี้กับผมขอนำเสนอ วิธีหยั่งรู้ความรู้สึกนึกคิดของผู้มีอำนาจ ขงจื๊อกล่าวว่าผู้ใดบุ่มบ่ามเสนอความคิดเห็นโดยไม่ได้สังเกตสีหน้าท่าทางของอีกฝ่ายหนึ่ง ผู้นั้นก็มิแตกต่างจากคนตาบอด ขงจื๊อยังกล่าวอีกว่าการบอกกล่าวอย่างตรงไปตรงมาโดยที่ยังไม่ได้รับความเชื่อถือจากบุคคลอื่น อาจทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเราใส่ร้ายป้ายสีเขา ซือบุนจือกล่าวว่า พูดจาตามสมควรเป็นการแสดงออกที่ชาญฉลาด นิ่งขรึมในระดับพอเหมาะเป็นการแสดงออกที่เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ซื่อจื้อกล่าวว่าเวลาฟังไม่รู้สึกตื่นหูตื่นตา แสดงว่ายังฟังและขบคิดไม่ลึกซึ้ง หากเป็นเช่นนี้ย่อมหมายความว่า ถึงเป็นร้อยถ้อยวาจาที่ดียิ่ง ก็ยังฟังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นผู้พูดต้องอ่านอารมณ์ความรู้สึกของผู้ฟังให้ทะลุปรุโปร่งเสียก่อน ชักนำให้ผู้ฟังสนใจ และเห็นความสำคัญกระทั่งได้ยิน และมีความรู้สึกยินดีรับฟัง นี่คือเหตุผลที่รู้กันมาแต่โบราณ หานเฟยจือกล่าวว่า ความยากลำบากในการเกลี้ยกล่อมอยู่ที่การหยั่งรู้ใจเป้าที่เราเกลี้ยกล่อมว่ารับแนวความคิดและข้อเสนอของเราได้หรือไม่ ถ้าอีกฝ่ายเป็นคนรักชื่อเสียง เรากลับพูดน้ำลายแตกฟอง บอกให้เขาหาผลประโยชน์อย่างไร เขาก็จะมองว่าเราเป็นคนดูถูก เมื่อเป็นเช่นนี้ ย่อมจะรู้สึกเอื่อมระอาและหลีกห่างเรา แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรม เรากลับบอกเขาว่าจะสร้างเกียรตินามอันสูงส่งให้เขา เขาก็จะมองว่าเราไม่ได้อยู่กับความจริง แสร้งทำตัวเลิศสูงส่งไม่จริงใจ ย่อมจะไม่รับฟังความคิดเห็นของเราเป็นแน่แท้ งานการต้องปิดลับจึงทำสำเร็จ ถ้าเผยแพร่งพรายออกไปก็จะล้มเหลว ผู้ทำการอาจจะไม่ได้แพร่งพรายแผนการที่วางไว้ แต่ผู้เกลี้ยกล่อมสนทนาในเนื้อหาที่พาดพิงถึงเรื่องลับ หากเป็นเช่นนี้ผู้เกลี้ยกล่อมก็จะตกอยู่ในอันตราย เมื่อผู้กุมอำนาจกระทำความผิดพลาด ส่วนผู้เกลี้ยกล่อมพูดพาดพิงถึงความผิดพลาดในลักษณะเดียวกันขณะสนทนา อีกทั้งวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา หากเป็นเช่นนี้ผู้เกลี้ยกล่อมก็จะตกอยู่ในอันตราย เมื่อผู้กุมอำนาจมีแผนการอันยอดเยี่ยม คิดรวบความชอบแต่ผู้เดียว ผู้เกลี้ยกล่อมกลับอ่านแผนการของเขาออก หากเป็นเช่นนี้ ผู้เกลี้ยกล่อมก็จะอยู่ในอันตรายเช่นเดียวกัน เมื่อผู้กุมอำนาจไม่คิดกระทำเรื่องใด ผู้เกลี้ยกล่อมกลับยืนหยัด เมื่อผู้กุมอำนาจคิดกระทำเรื่องใด ผู้เกลี้ยกล่อมกลับต้องการยับยั้ง หากเป็นเช่นนี้ผู้เกลี้ยกล่อมก็จะตกอยู่ในอันตราย ถ้าสนทนาเรื่องขุนนางผู้ใหญ่กับผู้กุมอำนาจ จะทำให้รู้สึกว่าผู้เกลี้ยกล่อมกำลังยุแยงความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา ถ้าสนทนาเรื่องผู้ต้อยต่ำกับผู้กุมอำนาจ ก็จะทำให้รู้สึกว่าผู้เกลี้ยกล่อมกำลังวางตัวเขื่อนโข ถ้าสนทนาถึงคนที่โปรดของผู้กุมอำนาจ ก็จะทำให้รู้สึกว่าผู้เกลี้ยกล่อมกำลังแอบอ้างคนที่ผู้กุมอำนาจโปรดปราน สำหรับผู้เป็นทุนรอนให้กับตัวเอง ถ้าสนทนาคนที่ผู้กุมอำนาจเกลียดชัง ก็อาจทำให้รู้สึกว่าผู้เกลี้ยกล่อมพูดเรื่องดังกล่าวเพื่อหยั่งเชิง ถ้าสนทนาถึงเรื่องต่างๆอย่างผิวเผินและฉาบฉวย ก็อาจถูกมองว่าขี้ขลาดตาขาว ไม่กล้าพูดให้หมดเปลือก ถ้าสนทนาเรื่องต่างๆอย่างลึกซึ้ง สะท้อนความมีสติปัญญากว้างไกล ก็อาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนหยาบช้าไร้มารยาท กรณีดังกล่าวข้างต้น คือปัญหาที่ผู้ให้ความคิดเห็น จะเลือกที่จะไม่รับรู้ไม่ได้ ถ้าผู้กุมอำนาจเห็นว่าแผนการของตนสูงส่ง ก็อย่าได้ไปค่อนแคงจุดอ่อนของแผนการนั้น กระทั่งผู้กุมอำนาจรู้สึกว่าสติปัญญาและแผนการของตนใช้ไม่ได้ ผู้กุมอำนาจคิดเองว่าตนตัดสินใจเด็ดขาด ก็ไม่ควรไปตำหนิข้อบกพร่องของการตัดสินใจนั้น อันเป็นเหตุยั่วยุให้เขาบันดาลโทสะ นักประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งในสมัยตงฮั่นกล่าวว่าข้าราชการระมัดระวังคำกล่าว เพราะเหตุใดหรือ เพราะทันทีที่คำพูดหลุดออกจากปาก ความผิดและโทษทัณฑ์ก็จะตามมา จึงกล่าวกันว่า ถ้าเปิดโปงรายงานข้อบกพร่องผิดพลาด จะมีความผิดโทษฐานล่วงละเมิดหรือทรยศ ถ้าแนะนำตักเตือนให้กำลังใจ จะถูกเสียดสีว่าประจบประแจงเจ้านาย ถ้าเสนอข้อคิดเห็นที่ดี เจ้านายจะอับอาย ลูกน้องเก่งกว่า